สวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้เลยค่ะที่แบบหนังเราจะได้ฉายแล้วรักแรกโคตรลืมยาก
ครับ ดีใจมากครับ เพราะว่าเรื่องเนี้ยถ้าตั้งแต่แบบตั้งแต่วันที่รู้ว่ามีโปรเจกต์นี้แล้วก็ผ่าน process หลาย ๆ อย่างนะเออ pilot ที่ทุกคนรู้รับรู้กันเนี้ยก็สี่ปีเต็มเลยครับสี่ปีเต็มถึงกว่าจะกว่าจะเข้าโรงให้ได้ฉายให้ทุกคนได้ดูกันครับ
ได้ฉาย
กระบวนการทำไมมันถึงยาวนานเพราะอะไรลูก
หลัก ๆ เลยครับโควิด
อ๋อ
หลักๆโควิดเลยด้วยด้วยมันมันต้องแบบว่าสเกลกองมันต้องใหญ่ด้วยอะไรแบบต้อง detail มันต้องเยอะอะไรอย่างเงี้ยคนอาจจะต้องเยอะนิดนึง มันก็เลยแบบว่าเป็นการรอด้วย แล้วก็กลับกลายเป็นว่ามันก็เป็นโอกาสอันดีที่ทำให้ทีมบท ทีม production ได้เตรียมตัว ทีมบทได้แก้บทให้มันได้ดีมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วมันก็ถึงเวลาอันสมควรคุณคณิษฐาขวัญอยู่ครับ มาครับ ตรงกลางครับ
ไปเลยค่ะกลางกลาง
เชิญเลยครับพี่ฝน ครับก็เป็นก็เป็นโอกาสอันดีทำให้
ค่ะ
ต่อได้เลย
ทำให้บทได้บทได้แก้ได้อย่างดีขึ้นใช่ไหมครับแล้วก็ทีมงานได้เตรียม production อย่างดีขึ้นครับ
ใช่แล้วค่ะ
ใช่
อะไรวะ <chuckles>
ถาม ถามนิดหนึ่งว่าใน casting ถึงต้องออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะเลือกจากอะไรคะ
คือพี่เราใช่ไหมโอเค
ใช่
ก็จริงๆด้วยความที่เรื่องหนังเรื่องนี้เราอยากให้มันแบบมีบรรยากาศของความเป็นวัยรุ่นเป็นกลุ่มเพื่อนที่สนิทกันแล้วก็มี character ที่แบบที่แบบตอนเราสมัยเราเรียนเราก็จะมีกลุ่มเพื่อนที่เป็น character แบบเนี้ยมีคนแบบมั่นใจในตัวเอง มีคนคิดว่าตัวเองหล่อ มีเด็กเรียนเก่ง มีเพื่อนผู้หญิงที่แบบคอยพิทักษ์สาวสวยในกลุ่ม มีเด็กผู้ชายหลังห้องที่ไม่เอาไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอแล้วพอ cast พวกเขาน้องๆทุกคนนะคะ ก็คือทุกคนมีมีมีศักยภาพแล้วก็มี character ที่แบบเหมาะสมอะค่ะ อย่างนีโอเป็นต้นนีโอเล่นเรื่องนี้ก็จะสบายหน่อยเพราะว่าแทบจะเป็นตัวเอง
นี่โอนี่เขาน่าจะมาทางสายดราม่าเลย
ใช่เล่นเก่ง
มีผมเรียกว่าเด็กที่มีความสามารถและศักยภาพครับเหมือนที่พี่ฝนพูดครับใช่ครับ
ก็คือร้องไห้ทุกซีนเหรอหรือยังไง
ไม่ค่อยร้องไห้ครับ ชอบร้องเพลงในซีนนะครับ
แต่เรียกว่าเขาเขาได้ดังใจเลยนะคะทุกคนทุกคนทุก character
จริงๆจริงๆได้มากกว่าที่เราตั้งตั้งตั้งความหวังไว้อะค่ะ คือพอพอเขารวมอยู่ด้วยกันแล้ว
ขอโทษพี่ฝนตั้งความหวังไว้ประมาณไหนครับพี่
ตั้งความหวังไว้ว่าเราจะดูแลเขาได้ดีกว่านี้ <chuckles> แต่พอทำงานจริงพวกเราก็
ดูแลตัวเองดีกว่า
ดูแลตัวเองค่ะมันรวมกันแล้วแล้วมันยิ่งอยู่กันนานเข้านานเข้า พลังมันยิ่งมากขึ้นจนพวกเราควบคุมยาก <chuckles> รักแรกโคตรควบคุมยาก ก็โอเคค่ะ
เดี๋ยวฟิล์มเลยค่ะเดี๋ยวฟิล์มยังคุมตรงกัน
มา
ฟิล์มค่ะเป็นยังไงบ้างคะฟิล์มได้มาเล่นเรื่องนี้แล้วสุดท้ายก็ได้ on แล้ว
ก็วันแรกที่ cast ดีใจก็ตื่นเต้ ยังไงวันนี้ก็ยังรู้สึกแบบนั้นเหมือนเดิม
มองตรงมองตรง
ค่ะ
วันแรกเป็นยังไงวันนี้ก็ยังรู้สึกอย่างนั้น
ใช่รู้สึกเหมือนเดิมเลย
มันแบบว่าเขาเรียกว่าจากระยะเวลากำหนดสุดท้ายแล้วมันสำเร็จแล้วมันใช้เวลาหลายปีมาก
ว่าเราก็มองตรง
ภูมิใจแค่ไหน น้ำตาจะไหลไหม <laughs> ก็มากๆในที่สุดก็ได้ฉายสักที
ทำงานกับคุณนนท์เป็นไงบ้าง
ก็อย่างที่บอกไปในหลาย ๆ สัมภาษณ์ค่ะว่าเรารู้สึกสบายใจทุกครั้งที่เราได้ร่วมงานกับเขา ใช่เขาเป็น safe zone ที่ปลอดภัยเวลาอยู่ด้วย
เป็น partner ที่ดี
เป็น partner ที่ดีมาก
ในกองวุ่นวายไหมคะในกอง
ๆวุ่นวายไหมหรอ กินพาราไปหลายเม็ดอยู่เหมือนกันค่ะ
น้องใครเยอะที่สุด
เวลาอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีความวุ่นวายนิดนึง ใช่ซนๆเป็น feel เหมือนเพื่อน
นีโอนีโอ นีโอทำให้วุ่นวาย
นีโอทำให้วุ่นวายที่สุด
นีโอ
นีโอ
ผมว่าผมค่อนข้างที่เรียบร้อยที่สุดแล้วนะครับ
คนแล้วนะที่พูดอย่างนี้
ไม่ผมเรียบร้อยครับ
เอออ่ะพี่โอมนะพี่โอม
ครับผม
เรื่องนี้เป็นยังไงเราใน character ของเราเป็นอะไร
ครับผมผมโอมครับรับบทเป็นโด่งนะครับ character ของโด่งก็จะมีความเป็น เป็นเพื่อนอยู่แบบว่ารักเพื่อนชอบอยู่กับเพื่อนเพื่อนคิดอะไรเราก็คิดอย่างนั้น เพื่อนอยากทำอะไรเราก็ทำตามมีความแบบซื่อๆมีความเห็นอกเห็นใจเพื่อนมากๆใช่แล้วก็มีความจริงใจคือโด่งโด่งเวลาโด่งรู้สึกอะไรหรือโด่งคิดอะไรโด่งจะไม่แสดงออกหลายชั้นโด่งจะแสดงออกชั้นเดียวเลยครับ ใช่ครับ
เป็นสาย support ในเรื่องเป็นสายไหน
เป็นสายเขาเรียกว่าตามเพื่อนดีกว่า คือคือคือตามเพื่อนแล้วก็เอาด้วย ใช่ครับ
ในเรื่องที่ character เราต้องสนิทกับใครมากที่สุด
น่าจะเป็นไม้กับเปาครับ ใช่ครับ
เขาทำงานกันง่ายไหมคะ
ง่ายครับ ดีเลยครับ
มันเกิดมาคู่กันครับ
ผมลิขิต
ผมไม่เห็นไม่ต้องจูนไม่ต้องเวิร์กช็อปเยอะครับ
ผมลิขิตครับ
มันเกิดมาคู่กันครับ
โอมา improvise เล่นกันได้เลย
ได้เลยครับ
ไม่มีในบทด้วยซ้ำครับบางทีครับ
ก็คือคิดเองนะตรงนั้นเลย
อะไรนะอายูโรยูโร
อยู่เราอยู่กลางไหม
มีมี stand ไหมครับ อ่าโอเคครับอ่ะครับ
ยูโรคาดหวังไงบ้างกับหลังจากได้ดูก่อนเวอร์ชันก่อนที่แบบจะได้เข้าโรงนะหรือว่าดูวันนี้ครั้งแรกกัน
อืมผมว่าเวอร์ชั่นก่อนที่จะเข้าโรงอ่ะได้ดูไปแล้วรอบหนึ่งแต่ผมเชื่อว่ารอบเนี้ยจะดีกว่ารอบแรก แต่ว่าไม่ใช่ว่ารอบแรกไม่ดีนะ รอบแรกก็คือดีมากแล้ว แต่ผมว่าดีได้อีก เดี๋ยวรอชมกันเลยในภาพโรงภาพยนตร์ครับผม
อืม
รอบนี้ก็คือดีที่สุด
ใช่
อยากจะให้คนดูได้มาซึมซับอะไรในโรงบ้าง
ก็ ด้วยในเรื่องปูมาเป็น สองห้าสี่สอง เนาะ
ครับ
ใช่แล้วก็อยากจะให้คนดูเนี่ยย้อนกลับไปย้อนวันวานกลับไปดูว่า เออช่วงนั้นเราเป็นยังไง ช่วงตอนที่เราเป็นเด็กเป็นยังไงใช่ครับ
อ่ามาฝั่งนี้บ้าง ช่วงวิวไปไปตรงกลาง
มา
งั้นนนท์เล่นก่อนนะฮะ
เล่นก่อนครับ
เล่นตลอด
โทษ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 
มาพระเอกมาแล้ว
หนักนะหนัก
ในเรื่องเราเป็นแก๊งไหนอะไรยังไงคะ
ถ้าถามผมเหรอ
ใช่
อ๋อเออในเรื่องครับก็เป็นแก๊งต่องเนี่ยแหละครับผมก็เป็น character ที่แบบว่าเป็นคนรวย เป็นคนที่แบบว่าเฮฮาแล้วก็เป็นคนที่ perfectionist นิดๆอะไรเงี้ยครับ
ได้เป็นตัวเองเหรอเรารวยไม่ใส่รวย
ก็นิดนึงครับ
ยากง่ายแค่ไหนคะเรื่องนี้
จริง ๆ ตอนแรกยากเหมือนกัน เพราะว่าอยากปรับให้มันไม่ให้มันไม่เหมือนตัวเองมากขนาดนั้น ก็เลยแบบลองหาอะไร add on เข้าไปอะไรเงี้ย
ความสนุกของมันเท่าที่เท่าที่เราได้เล่นแล้วมันเป็นยังไงบ้าง
ความสนุกคือการที่เราเล่นนอกบทกันครับ ก็ต้องไปรอดูเอาว่ามีไหนบ้างที่นอกบทกัน ทุกซีนนะครับที่นอกบท
ในเรื่องค่ะ character ในเรื่อง
ในเรื่องรับบทเป็นเจ้าโอนะคะ ก็คือเป็นเพื่อนสนิทของหลิน จะเป็นผู้หญิงห้าวๆถ้าจะตรงข้ามกับหลินเลย เราก็ไม่ได้ตั้งใจเรียนเหมือนกันแต่เราก็ไม่ได้เกเรเท่าผู้ชายกลุ่มนี้ เราก็จะคอยปกป้องหลินจากห้าคนนี้ที่จะเข้ามารุมจีบ
เรียกว่าเป็นสายปกป้อง
ใช่ หลังๆก็เราก็โดนหนัก
เออคือโดนโดนกระทำด้วย
ต้องไปดู แล้วจะสงสาร
แต่นึกว่าจะได้เห็นมิตรภาพเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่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 สนุกมาก
เออครับ
ว่าอะไรนะที่ห้ามพลาดภาพยนตร์เรื่องนี้เลย
ครับผมเนื่องจากเอ่อโปรเจกต์นี้นะครับผมยาวนานเหลือเกินนะครับ เป็นเหตุผลอย่างแรกเลยนะครับที่ไม่ควรพลาดโดยโดยประการทั้งปวงนะครับ ผมก็อยากให้ทุกคนได้ดูนะครับ เพราะว่าเรียกว่าเอ่อช่วงเนี้ยเอ่อโลกอาจจะหมุนเร็วไปเรื่อยๆนะครับผมอาจจะมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่มันเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วนะครับผมลองมาหยุดเวลาสักชั่วโมงสองชั่วโมงย้อนกลับไปในช่วงเวลาที่ มันไม่ได้มีอะไร มันไม่ได้มีอะไรอำนวยความสะดวกเลยทุกอย่างช้าไปหมดนะครับผมค่อยๆมาซึมซับกับเอ่อบรรยากาศเก่าๆนะครับวันๆที่คิดถึงในหนังเรื่องนี้นะครับผมรักแรกโคตรลืมยากครับ My Precious ครับฝากด้วยครับ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนะครับดูโรงภาพยนตร์เลยครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับครับครับ
ครับ